สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองเออเป็น Minecraft โอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรมาโจมตีเรา เฮ้ยหนูหนูกัด <laughs> หนูกัดหนูกัดโอเค อ่าเป็น Minecraft Farm Life นะครับ ก็เราก็จะสามารถทำฟาร์มที่นี่ได้ มีหมาด้วยเหรอ สวัสดีหมา นี่ก็เป็นหมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เราต้องทำอะไรก่อนครับ เริ่มจากการที่เราต้องอะไรเนี่ย มีเครื่องหมายถูก เอ้ย เครื่องหมายตกใจตรงนี้ อะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่น่าจะสามารถทำอะไรแถวๆนี้ได้ มันคือเกมทำฟาร์มใช่ไหม เราก็สมควรที่จะเริ่มจากอะไร มีผึ้งด้วยเว้ย อ่า เริ่มสมควรจากการที่เรา ก็ต้องขุดไอ้พวกนี้มาทำฟาร์มอย่างเงี้ยเหรอ อ้าว สวัสดีพี่ เราคุยอะไรเขาได้ไหมอ๋อ อันนี้คุณปู่ของเรานะครับ Grandpa Grandpa ปาของเราคนนี้ พี่ก็ดีดกีตาร์อยู่ ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม แล้วก็เล่นแบนโจกันดีกว่า ระวัง ระวัง spider ระวังแมงมุมด้วย อันนี้มันก็จะเหมือนกีตาร์นะครับ เขาคือแบนโจเนาะ โอ้โห เพียบเลยหนังสือ เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราจะสามารถเรียนรู้การเล่นจากตรงไหนได้บ้าง อะไรก็ไม่รู้ครับผม นี่คืออะไรเนี่ย เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อ ไอติมเหรอ เออ ไว้ตรงนั้นแหละ เอาล่ะ เราขึ้นไปชั้นสองดีกว่า ดูดีว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ นอนครับผม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนอนสิ ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ครับ สำรวจต่อ มีที่นอนตรงนี้อีกหนึ่งที่ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคาใช่ไหม ก็คงจะหมดแค่นี้ เราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ตรงนี้มันไม่มีอะไรให้เราเรียนรู้อะไรเลย เรายังต้องทำอะไรในฟาร์มแห่งนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แพะแกะอยู่ตรงนั้น มีอึด้วย เราสามารถจะเก็บอึไปทำปุ๋ยได้ สวัสดีพี่ สวัสดี คนนี้ชื่อโดโรธีนะครับ เป็นผู้แนะนำการเล่น ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรมาขายให้นายหรอกนะ แต่ว่าฉันแนะนำให้นายไปที่ตลาดพ่อค้าตอนเช้าอ่ะนะ อ่ะไม่ใช่ตอนเช้า ในเมืองซันชาย ซื้ออะไรที่เอ่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เมล็ดพันธุ์มานะ เดี๋ยวอย่าลืมเอาตังค์ไว้ด้วยล่ะ ตังค์เหรอ แล้วเราจะมีตังค์เหรอครับ แล้วตรงนี้อะไรอีกครับเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเราสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงนะ นั่งรถไถได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะถอยหลังแบบนี้ คือมันก็จะ มันก็จะมั่วๆหน่อยนะ พยายามก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เอาไอ้นั่นกระเด้งกระดอนอะไรของเขา นี่แบบนี้ครับ ชึบ เอาไม่โดน เอาใหม่ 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 โอเค ชึบ โอเค มันก็จะไถ ไถนา ไถนา พรวนดิน มันใช้งานยังไงล่ะเนี่ย ถือว่าพรวนดินหรือยังครับผม เฮ้ยแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมอยู่ดีมีอะไรตายครับ เราสามารถไถ ไถชนหมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่แน่นะพี่ยามอาจจะไถชนหมาได้นะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องไปโหดร้ายกับการไถชนหมาด้วย ชนไก่ได้ไหมชนไก่ โอ้ รถเราสามารถที่จะทะลวงผ่านใบไม้ใบหญ้าพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ ชนรั้วได้ไหมไม่ได้ โอเค มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้คันไถเนี่ยฮะ อยากรู้ก็ต้องไปถามคนที่ใช้งานเป็น คนคนนี้ชื่อว่าเจมส์ครับผม สวัสดีหน้าไม้เป็นไงบ้าง นายอยากจะช่วยเราในการที่จะไถนาไหม โอเคครับ ติดคันไถไปที่แท็กเตอร์ แล้วก็ขับเข้าไป อ๋อ กด jump key กดกระโดดครับ โอเค พี่ยามทำเป็นละ เพราะฉะนั้นเราจะลองใหม่ นี่ไง อ่า มัน มันคือการกดพานครับผม กดพานไถ ให้ขึ้นให้ลงแบบนี้ อ่า โอเคครับผม เป็นอยู่ เป็นอยู่ เดี๋ยวพี่ยามลื้อนี่ออกก่อน โอ้โห อุปกรณ์ก็ไม่มีครับ ต้องมานั่งลื้อด้วยมือแบบนี้ หมากัดหนูได้ไหมหมากัดหนู ไม่ได้มั้ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ ดันพานให้มันลงมาแบบนี้ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็สามารถไถได้ยาวๆครับผม ไม่ต้องใช้พงใช้พลั่วอะไรอีกต่อไป เพียงแค่ไถแบบนี้ก็สามารถที่จะทำนาได้แบบสบายใจ โอ้โห แล้วถ้าเกิดตอนเราเก็บวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะเก็บได้ไวด้วยใช่ไหม อุปกรณ์ทำการเกษตรของเรานี่มากมาย พี่ถามว่าทำร้อยวันชีวิตบ้านไร่ดีกว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อาจจะได้ทำร้อยวันนะ แล้วก็เครื่องบินครับผม มีเครื่องบินด้วยเว้ย แล้วมันต้องเล่นยังไงครับเครื่องบิน โอ้โห บินยังไงเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ต้องถามผู้รู้ครับ ผู้รู้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว เขาคือใคร สวัสดีครับผู้รู้ อ๋อ เขาไม่ได้สอนเราบิน เขาสอนให้เรา ปลูกข้าว โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องบินที่ นี่ไงบินได้ละ อ๋อ โอเค กดค้างครับ เอาแล้วถ้าเกิดเราจะลงกดอะไรอ่ะ แล้วเออลงจอดยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอาไปใหญ่แล้วครับทีนี้ อืมลงจอดไม่เป็นน่ะ มันก็จะบินไปเรื่อยอย่างนี้เหรอ ถ้าเกิดเรากดชิปลงมาเราก็จะตกลงมาแบบนี้แล้วเราตายไหม ไม่เหลือครับผม เอาแล้วเครื่องบินเรายังอยู่ไหมเล่า ถ้าเกิด <laughs> นอนดีกว่านอนดีกว่า จบจบกันไป เอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินเราดีกว่า เครื่องบินที่เราปั่นป่วน เขาน่าจะล่วงลงมาหรือเปล่า เอามีม็อบเกิดด้วยครับ อะไรครับพี่ ยำมายำมา มันเกิดได้ไงเนี่ย บ้านไร่เขาเกิด ทำฟาร์มดีๆ มีม็อบเกิดอย่างนี้ด้วยเหรอ ยำมายำมา โอ้โห เราไม่ตายง่ายด้วยไอ้ตัวนี้ เราไม่ไม่มีใครมาช่วยแล้วเนี่ยฮะ เออ ตายแล้ว ไหนอะเอาเราตายอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไร เราตายได้ไม่จำกัดอยู่แล้ว โอ้โห สู้ มาสู้เรายันบ้านเราเลยเหรอ มันจะเกินไปแล้วนะ เกินไปครับผม เกินไปหัวหน้า เกินไป เกินไป ต่อยเป็นคาบ้านเราเนี่ยแหละ เออ ตายไปได้สักทีกว่าจะตายครับ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ เครื่องบินตกลงมาหรือยัง แล้วเครื่องบินเราอยู่ตรงไหน เครื่องบินไปอยู่บนต้นไม้ครับผม ขอบคุณมาก เราอะขับเป็นนะ แต่เราไม่รู้วิธีเอาเครื่องบินลงนะครับผม เอาโอเค ตรงนี้มีรถอยู่คันหนึ่ง เราจะไปที่ ซันชายทาวน์ เขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลย เอ่อ ตรงนี้ซันชายทาวน์เลี้ยวขวาครับผม ไปทางนี้ใช่ไหม มันไปเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ทางแยกครับ ขอดูนิดนึง โอ๊กฟิลไปทางซ้าย ซันชายไปทางไหนครับ ซันชายตรงไป โอเค แล้วเราไม่มีเงินมาเราจะไปซื้ออะไรกับเขาได้ครับ เราอาจจะ เอ่อ ปล้นก็ได้มั้ง เราไม่คิดอะไรมากแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ เครื่องจักรการเกษตร ใหญ่มากครับ นั่นน่าจะเป็นเครื่องเก็บเกี่ยว โอเค แต่ตอนนี้เราต้องไปที่ซันชายทาวน์ก่อนนะครับ อ่ะ รถเราทะลวงฝ่าใบไม้ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงกันครับเนี่ย ซันชายทาวน์อยู่ข้างหน้าแล้ว อยากรู้ว่าในเมืองนี้มันมีนรกไหม แต่ก็ต้องต้องลองกันวันหลังนะครับ Nether อะไรพวกเนี้ยเนาะ ลองลงไป Nether ดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ย เมืองใหญ่แล้วเนี่ย ซันชายทาวน์เนี่ย คำถามคือไอ้เมืองทางซ้ายนี้ใช่ซันชายหรือเปล่าครับ สปาร์ควูดฟาร์มอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่ใช่เป้าหมายของเรา เป้าหมายเราคือคือซันชายทาวน์ โอ้โห นี่คือเมืองใช่ไหม สุดยอด เอาเราจอดรถแถวๆนี้แล้วกันนะ ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับ แมรี่ครับผม สรุปแล้วมะเขือเทศเนี่ยมันเป็นผักหรือผลไม้ ไม่รู้ด้วยละ เราคงต้องหาร้านขายของอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งข้างหน้านั้นน่าจะใช่ สวัสดีครับผม มีเมล็ดอะไรให้เราขายเราซื้อกันบ้าง เงินสองเหรียญแลกเมล็ดนู่นนี่นั่น โอ้บรอกโคลี basil butternut cabbage cauliflower โอ้โหเยอะแยะครับผม แต่ไม่มีตังค์สักบาท เราจะหาตังค์ได้จากที่ไหนครับเนี่ย สวัสดีครับ เมล็ดกาแฟเนี่ยเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีการซื้อขายมากที่สุด อันดับสองของโลกรองจากน้ำมันเลยทีเดียว คนนี้ก็ให้ความรู้แล้วนะ พี่ยามก็เพิ่งรู้นะว่ากาแฟนี้ขายกันทั่วโลกเป็นอันดับสองรองจากน้ำมัน เพราะฉะนั้นเราควรจะปลูกกาแฟใช่ไหม สวัสดีครับผม เอาอึมาแลกเงิน เอาขนนกมาแลกเงิน หนังแลกเงิน อ๋อ โอเค เราจะต้อง โอ้แล้วเราสามารถเลี้ยงไก่เลี้ยงแกะเป็ด มี turkey ด้วยครับผม turkey นี่คืออ่าไก่งวง โอเค มีอะไรให้ทำอีกมากมายแต่เราเล่นไม่เป็น เมล็ดพงเมล็ดพันธุ์ที่นี่มีขายหมดครับ แต่เราไม่มีตังค์เราต้องไปเอานู่นเอานี่จากบ้านเรามาก่อน เพราะฉะนั้นเราควรกลับบ้าน แล้วเราก็ควรกลับบ้านด้วยรถคนอื่นด้วยครับ เราจะไม่ขับรถเรากลับบ้าน เออเนี่ยแหละมันถึงจะดี โอ้แต่ไม่ชอบสีน้ำตาล เอาสีแดงเหมือนเดิมนั่นแหละดีละ เรายังไม่รู้เลยว่าที่บ้านเรามันมีอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปศึกษาที่บ้านเราก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้าง อันนั้นเป็นรถที่ใช้เก็บเกี่ยวผลผลิตใช่ไหมน่ะ มีกล่องตรงนี้ด้วย อู้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆ สวัสดีลุง อ่าเขาชื่อว่าเมแกนนะครับ เป็นผู้แนะนำการเล่น สวัสดี การเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้แทรกเตอร์เพื่อในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ แทรกเตอร์คืออันนี้ planter น่าจะตรงนู้น น่าจะอันนู้นนะครับ เอาล่ะ เราก็ควรจะขึ้นรถคันนี้ก่อน เอาล่ะทีนี้ แล้วเราสามารถที่จะไถอะไรได้ไหมเอ่ย ลองดูนะครับ ชึบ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 อ่า นี่ไงไถได้ โอเค ได้ไอเทมมาเพียบเลยครับผม โอ้โห นี่คือรถไถของแท้ครับ แล้วเราก็สามารถเอาแทรกเตอร์ของเรามาติดพานตรงนี้ได้อีกนะ อ่ารถเก็บเกี่ยวผลผลิตคือคันนี้ไม่สามารถที่จะติดอะไรได้ แต่แทรกเตอร์คันนั้นของเราติดได้นะครับ แล้วก็เครื่องบินเราตกอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผลิตผลเพียบเลยนะครับ เอาละครับผม และนี่ก็คือ Minecraft แผนที่ Farm Life ของพี่อาร์มนั่นเอง เดี๋ยวพี่อาร์มก็คงมาไล่ทำฟาร์มเล่นๆในนี้แหละนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะดีเนาะสำหรับวันนี้แบงค์เซเมอร์และเกม Minecraft ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม